สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยววันนี้พาไปดูหูฟัง Sennheiser Momentum True Wireless รุ่นที่ สาม กันครับ เดี๋ยวว่ากันครับ ในช่วงกลางเดือนกรกฎาคมเนี่ยใครที่โดยสารรถไฟฟ้าทั้ง บี ที เอส เอ็ม อาร์ ที เนี่ยเราเห็นคนที่มี character ใส่หมวกใส่แว่นมีหน้ากากปิดแล้วก็เต้นยึกยึกยักยักอยู่ในขบวนรถไฟฟ้าเนี่ยอาจจะเป็นผมก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นช่วงจังหวะที่ผมทำทดสอบตัวของหูฟัง Sennheiser Momentum True Wireless รุ่นที่ สาม อันนี้พอดีครับ เป็นหูฟังที่ใช้สนุกมากตอนที่ผมทำ test เนี่ยไปหลายที่มากหลักๆ อย่างเมื่อกี้ที่บอกไปเนี่ยก็คืออยู่ในรถไฟฟ้าทำ test ดูว่าการตัดเสียงรบกวนตัวของ เอ เอ็น ซี เป็นยังไงรวมถึงไป test ที่สยามสแควร์ตอนที่เป็นช่วงวันเสาร์อาทิตย์ที่เขาปิดถนนเนี่ยแล้วมีเสียงอึกทึกมากมายเนี่ยอันเนี้ยไปลองดูด้วยครับว่าเรื่องของ เอ เอ็น ซี ในตัวหูฟังตัวเนี้ยมันเอาอยู่หรือเปล่านะครับซึ่งก่อนที่จะไปถึงเรื่องนั้นเนี่ยเรามาว่ากันถึงเรื่องของสเปคหูฟังกันสักนิดนึงนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับตัวหูฟังอย่างที่เห็นกันนะครับว่าเป็นหูฟังแบบ True Wireless นะครับทาง Sennheiser เนี่ยใส่ฟีเจอร์เรื่องของ เอ เอ็น ซี เข้ามาด้วย ในขณะที่ฟังเพลงเนี่ยเราสามารถสลับโหมดไปมาระหว่างตัวของ เอ เอ็น ซี หรือการตัดเสียงรบกวน เวลาที่เราฟังเพลงเนี่ยกับตัวของ Transparency Mode เนี่ยเพื่อให้ได้ยินเสียงภายนอกเนี่ยเราสามารถสลับไปมาได้นะครับแล้วก็ตัวหูฟังเนี่ยเขาจะเป็นลักษณะที่เป็นตัวของ Touch Control นะครับซึ่งหูฟังแต่ละข้างสามารถที่จะกดปรับเปลี่ยนได้ถึง สี่ รูปแบบด้วยกันนะครับแล้วก็ตัวกล่องเก็บของตัวหูฟังเนี่ยมันเป็นผิวสัมผัสที่เป็นเป็นผ้าครับตรงนี้มันจะแตกต่างกับตัวหูฟังรุ่นอื่นๆที่โดยทั่วไปเนี่ยเวลาที่เป็นกล่องเก็บตัวของหูฟัง True Wireless เนี่ยมันจะเป็นลักษณะที่เป็นตัวของพลาสติกนะผิวสัมผัสก็จะเป็นลื่นๆมันๆเงาๆอะไรก็ว่ากันไป แต่ตัวของ Momentum รุ่นที่ สาม ตัวนี้ผิวสัมผัสเป็นผ้าครับให้ความรู้สึกที่ดีนะครับแล้วก็แตกต่างไปจากตัวกล่องเก็บหูฟังรุ่นอื่นๆอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ตัวกล่องเก็บเนี่ยสามารถที่จะชาร์จนะครับทั้งผ่านทางช่อง ยู เอส บี ซี ด้านหน้า หรือถ้าใครมีแท่นชาร์จแบบไร้สายเนี่ยเราสามารถเอาตัวของกล่องเนี่ยไปวางเพื่อชาร์จแบบไร้สายก็ได้นะครับตัวแบตเตอรี่ที่อยู่ในกล่องเนี่ยสามารถที่จะชาร์จให้กับหูฟังเนี่ยรวมๆกันเนี่ยชาร์จไปใช้ไปเนี่ยก็คือร่วมๆ ยี่สิบ ชั่วโมงครับซึ่งตรงนี้เนี่ยสำหรับผมถือว่าเหลือเฟือมากในการใช้งานครับ ในเรื่องดีไซน์ของหูฟังตัวนี้ก็ต้องบอกว่ายังคงเป็นเอกลักษณ์ของหูฟัง True Wireless ของ Sennheiser ที่มันจะมีตัวการออกแบบเนี่ยที่เป็นสี่เหลี่ยมนิดๆนะครับซึ่งตรงนี้เป็น character ที่ทาง Sennheiser เนี่ยทำมานานแล้วครับแล้วก็ตัวสีของหูฟังที่ผมได้มาเนี่ยเป็นสีกราไฟต์นะครับซึ่งตรงนี้ก็ดูขรึมดีนะครับน้ำหนักของตัวหูฟังไม่ได้มีน้ำหนักเยอะอะไรเวลาที่เราใส่เข้าไปที่หูเนี่ยผมไม่ได้รู้สึกว่ามันมีน้ำหนักอะไรเยอะนะครับแล้วก็ผมชอบที่ว่าตัวของหูฟังเนี่ยไม่ได้มีขนาดใหญ่มากเวลาที่เราใส่เข้าไปในหูเนี่ยเราจะไม่ได้รู้สึกว่ามันตุงๆมากนะครับตัวของผมเนี่ยใส่ตัวของจุกยางที่เป็นไซส์ M นะครับตรงนี้เวลาใส่เข้าไปเนี่ยก็จะพอดีหูเลยตรงนี้ใครที่ใส่เข้าไปเนี่ยแล้วรู้สึกว่ามันหลวมไปหรือแบบมันรู้สึกว่ามันแบบบล็อกเสียงได้ไม่ดีพอเนี่ยอันเนี้ยให้ลองเปลี่ยนตัวจุกยางที่มีมาในกล่องดูนะครับว่าเราเหมาะกับตัวของจุกยางขนาดไหนก่อนนะครับ โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาว่ากันถึงเรื่องเสียงของตัว Momentum True Wireless รุ่นที่ สาม ตัวนี้กันดีกว่านะครับ จากที่ผมได้ฟังมาเนี่ยผมว่า character เสียงโดยรวมนะครับตรงนี้ของตัว Momentum ตัวนี้เนี่ยจะให้ลักษณะเสียงที่อิ่มอิ่มอุ่นๆนะครับ character เสียงเนี่ยจะไม่ได้แบบชัดเจนว่าแบบโหมีความแบบคมเปรี้ยๆนะครับในช่วงเสียงกลางเสียงร้องเนี่ยจากที่ผมรู้สึกตอนที่ฟังหลายๆแนวเนี่ยช่วงเสียงที่เป็นเสียงนักร้องเนี่ยจะให้เสียงค่อนข้างหนาครับมีความหนาของเสียงเนี่ยจะไม่ได้รู้สึกว่ามันแหลมมันคมแบบลักษณะนั้นนะครับจะให้เสียงในโทนแบบหนาๆนิดนึงนะครับแล้วก็ช่วงเสียงต่ำเสียงเบสเนี่ยเบสมาเป็นลูกประมาณนะครับถ้าเป็นเพลงทั่วๆไปที่ไม่ได้เน้นช่วงเสียงเพลงที่มีความต่ำของเสียงเยอะเนี่ยเราจะรู้สึกได้ถึงเรื่องเสียงเบสเสียงต่ำที่มาเป็นลูกประมาณนึงครับแล้วก็ถ้าเจอเพลงที่เน้นหรือแบบช่วงเพลงไหนที่เน้นในเรื่องของเสียงเบสเสียงต่ำที่มีเยอะมากๆเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความใหญ่ของเสียงครับแต่คือความใหญ่ของเสียงเนี่ยมันจะไม่ได้กระแทกกระทันนะครับมันจะแบบไม่ได้พุ่งออกไปลักษณะนี้มันไม่ได้แบบโหมาแบบตุ้ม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 ที่หูเราแต่คือเสียงเนี่ยมันจะลักษณะใหญ่ออกมาลักษณะที่มันบานออกมาลักษณะนี้นะครับในความคิดของผมนะครับกับตัวเสียงของตัว Momentum True Wireless รุ่นที่ สาม ตัวนี้นะครับส่วน เอ เอ็น ซี Active Noise Cancellation นะครับการตัดเสียงรบกวนภายนอกเนี่ยของตัวหูฟัง Momentum True Wireless รุ่นที่ สาม ตัวนี้เราสามารถตั้งค่าได้ สอง ระดับนะครับแบบแรกเนี่ยก็คือในระดับสูงสุดเลยนะครับก็คือโหตัดเสียงที่เป็นพวกเสียงบรรยากาศเสียงลมอะไรพวกนี้เอาหายไปแบบแทบจะทั้งหมดเลยครับถ้าจะมีเหลือเสียงอยู่จางๆอยู่บ้างเนี่ยก็คือเวลาที่สมมติว่าเดินอยู่ริมถนนแล้วมีมอเตอร์ไซค์ที่แบบโหท่อดังมากๆพวกนี้เออพวกเสียงท่อที่มันดังมากๆเนี่ยยังเหลือเสียงอยู่จางๆให้เราได้ยินแบบบางๆมากเลยครับตรงนั้น อีกแบบนึงนะครับตัวของ เอ เอ็น ซี ตรงนี้เออก็ดีเหมือนกันนะครับก็คือเออในตัวแอปเนี่ยเขาจะเขียนว่าเป็นตัว เอ เอ็น ซี ในระดับ Anti Wind ครับก็คือเป็นการตัดเสียงรบกวนในย่านเสียงที่เป็นเสียงลมครับซึ่งในกรุงเทพมันมีเรื่องฝนฟ้าตกอยู่พอสมควรแล้วก็มีลมแรงอะไรพวกนี้ก็เลยแบบโอ้ผมก็หยิบหูฟังมาลองวันนั้นพอดีออกไปแล้วแบบจังหวะฝนจะตกพอดีก็เลยแบบอ่ะหยิบหูฟังมาลองซิว่าในจังหวะนั้นเนี่ยถ้าเราตั้งค่าให้เป็นตัวของ เอ เอ็น ซี ในระดับสูงสุดแล้วก็เทียบกับตัวของ Anti Wind เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับแล้วก็ได้เห็นชัดเจนเลยว่าถ้าเราตั้งค่าเป็นตัวของ Anti Wind เนี่ยถ้าเป็นลมทั่วๆไปถ้าเป็นลมทั่วๆไปเนี่ยอันเนี้ยมันกรองช่วงย่านเสียงที่เป็นเสียงลมเนี่ยออกไปได้เกือบหมดครับแต่ถ้าเจอจังหวะที่เป็นลมแบบโหพัดแรงมากก่อนที่แบบฝนจะตกหนักเนี่ยเราจะยังได้ยินเสียงแบบลมที่มันพัดแรงมากๆเนี่ยเหลืออยู่จางๆนะครับแล้วก็ถ้าตั้งค่าในตัวของ เอ เอ็น ซี ในระดับ Anti Wind เนี่ยเสียงอื่นๆเนี่ยเราจะยังได้ยินอยู่มากกว่าตัวเมื่อเทียบกับตัวของ เอ เอ็น ซี ในระดับสูงสุดเนี่ยเราจะได้ยินเสียงอื่นๆเนี่ยอยู่มากกว่าอีกเล็กน้อยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่แตกต่างกันเท่าที่ผมลองตัว เอ เอ็น ซี ในหูฟังตัวนี้นะครับโอเคว่าถ้าเป็นในแบบการใช้ชีวิตทั่วไปเนี่ยเมื่อกี้พูดถึงแล้วว่ามันตัดเสียงรบกวนได้แค่ไหนนะครับแล้วก็มีไปลองในรถไฟฟ้าครับว่าแบบอยากรู้เหมือนกันว่า ถ้าเราอยู่ในรถไฟฟ้าเนี่ยตัวหูฟังตัวเนี้ยมันเอาอยู่ไหมนะครับ ซึ่งถ้าเราตั้งค่าให้การตัดเสียงรบกวนเป็นระดับสูงสุดเนี่ยอันเนี้ยโอ้พวกเสียงที่แบบโหเป็นเสียงเหล็กล้อกระทบรางพวกเนี้ยก็ออกไปเยอะนะครับ แล้วก็เสียงบรรยากาศของความเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยถ้าใครที่โดยสารรถไฟฟ้าเราจะรู้ว่ามันจะมีเสียงที่เป็นบรรยากาศแบบรถไฟฟ้าน่ะอันนั้นก็ออกไปได้เยอะมากนะครับ รวมถึงที่ผมไปลองเนี่ยด้วยความที่จังหวะที่ผ่านมาเนี่ยเป็นจังหวะที่แบบในสยามเขาจะมีช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ยที่เขาจะปิดถนนแล้วก็เป็นตัวของ walking street ใช่ไหมครับตรงนั้นก็ไปลองครับในจังหวะในสยามสแควร์เนี่ยเขาจะมีวงดนตรีเยอะมีแบบโหมีกิจกรรมอะไรพวกนี้เสียงมันจะอึกกระทึกมากตรงนั้นก็อยากรู้เหมือนกันว่าตัวของ เอ เอ็น ซี ในตัวของ Momentum เนี่ยมันเอาอยู่แค่ไหนนะครับก็พบว่าเวลาที่เราเปิดตัวของ เอ เอ็น ซี ในบรรยากาศที่แบบมันอึกกระทึกมากๆเนี่ยโหเสียงบรรยากาศมันก็เอาแบบออกไปเยอะเหมือนกันนะครับเเหลือเสียงที่เวลาวงดนตรีเขาเล่นออยู่ตามท้องถนนตรงนั้นเนี่ยมันจะเหลือเสียงให้เราได้ยินอยู่แบบไกลๆครับแล้วก็ขั้วตรงข้ามของ เอ เอ็น ซี เนี่ยก็คือตัวของ transparency mode เวลาที่เราเปิดใช้ตัวของ transparency mode เนี่ยนั่นหมายความว่าตัวหูฟังเนี่ยมันจะดึงเสียงรอบๆข้างมาให้เราได้ยินเยอะๆใช่ไหมครับมันจะแตกต่างกับที่เราไม่ได้ใช้ตัวของ transparency นะครับตรงนี้อาจจะมีคนเข้าใจผิดอันนี้อธิบายเพิ่มเติมก่อนเวลาที่สมมติว่าเราใส่หูฟังที่เป็นลักษณะ in ear เนี่ยแล้วถ้าเราไม่ได้เปิดใช้ตัวของ เอ เอ็น ซี เนี่ยเราจะได้ยินเสียงเป็นเสียงในบรรยากาศที่เป็นแบบปกติที่ตัวของหูฟังเนี่ยมันจะบล็อกเสียงอยู่แล้วประมาณหนึ่งแล้วก็จะได้ยินเสียงแบบอื้ออึงอื้ออึงอ่ะมันจะไม่ชัดแต่ถ้าเราเปิดตัวของ transparency mode เนี่ยนั่นหมายความว่าตัวของหูฟังเนี่ยมันจะรับความถี่เสียงรอบๆเนี่ยเข้ามาให้เราได้ยินชัดเจนขึ้นนะครับซึ่งตัวของ transparency mode ในตัวหูฟังตัวนี้เราสามารถตั้งค่าในแอปได้ สอง แบบนะครับแบบแรกเนี่ยก็คือเวลาที่เราแตะที่หูฟังเนี่ยแล้วจะใช้ตัวของ transparency mode เนี่ยก็คือให้ตัวเพลงเนี่ยมันยังเล่นต่อเนื่องไปได้นะครับอ่าแล้วแตะปุ๊บมันเหมือนเปลี่ยนโหมดอ่าเปลี่ยนโหมดตอนที่เราฟังเพลงว่าแบบสลับระหว่างตัวของ transparency mode กับตัวของ เอ เอ็น ซี แบบนั้นนะครับกับอีกแบบนึงเนี่ยตัวของ transparency mode ก็คือพอเราแตะไปเนี่ยเสียงบรรยากาศโดยรอบเราได้ยินแล้วก็ให้เพลงหยุดไปด้วยนะครับตรงเนี้ยก็เป็นการตั้งค่าที่มีในตัวของหูฟังตัวนี้นะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่เกี่ยวข้องกับการฟังเพลงนะครับแล้วผมรู้สึกว่ามัน work ดีนะครับก็คือทาง Sennheiser เนี่ยเปิดโอกาสให้เราสามารถตั้งค่าตัวของ Touch Control ในหูฟังแต่ละข้างเนี่ยได้อิสระเลยครับเราสามารถตั้งค่าได้เลยว่าแตะหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งรวมถึงแตะค้างไว้เนี่ยจะให้หูฟังแต่ละข้างเนี่ยในการแตะของเราเนี่ยเป็นตัวของฟังก์ชันไหนนะครับอย่างเช่นของผมเนี่ยก็คือที่หูฟังด้านซ้ายแตะหนึ่งครั้งผมให้เป็นตัวของ transparency mode นะครับแล้วก็แตะสองครั้งเนี่ยผมให้เป็นตัวของ เอ เอ็น ซี แบบนี้นะครับส่วนที่หูฟังด้านขวาเนี่ยก็คือผมให้แตะหนึ่งครั้งก็เป็น play pause ปกติแตะสองครั้งก็เป็นการเลื่อนเพลงถัดไปแตะสามครั้งก็เป็น การเลื่อนเพลงให้มันไปกลับมาที่เพลงก่อนหน้าอะไรแบบนี้ครับรวมถึงเรื่องแตะค้างเนี่ยอันนี้ค่ามาตรฐานของเขาเนี่ยก็คืออพอแตะค้างที่หูฟังด้านขวานะครับก็จะเป็นการเพิ่มระดับเสียงนะครับแล้วก็แตะที่หูฟังด้านซ้ายแตะค้างไว้เนี่ยก็จะเป็นการลดระดับเสียงนะครับตรงนี้ก็เป็นค่า default ที่ผมรู้สึกโอเคอยู่แล้วเท่าที่ผมใช้งานนะครับตัวของ Touch Control ในหูฟังตัวนี้เนี่ย ตอบสนองได้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็เวลาที่เราแตะไปเนี่ยไม่ได้รู้สึกว่าจะต้องแบบโหตรงตำแหน่งแบบเป๊ะๆนะครับแบบเลื่อนไปแบบโดนแบบเฉียวๆนิดนึงเนี่ยตรงนี้ตัวหูฟังก็สามารถรับรู้ว่าเราแตะไปนะครับตรงนั้นเท่าที่ผมใช้งานในเรื่องของ Touch Control เนี่ยถือว่าโอเคมากนะครับเพียงแต่ว่าด้วยความที่พอมันตั้งค่าได้เยอะเนี่ยช่วงแรกผมก็ตั้งค่ามันมือเลยครับตั้งอันนู้นทีอันนี้ทีเนี่ยปรากฏจำไม่ได้ครับตรงนี้แต่คือพอใช้ไปสักพักเราก็จะรู้ว่าโอเคเราอยากได้ฟังก์ชันอะไรตอนที่เราแตะหูฟังด้านซ้ายด้านขวาตรงนี้เราก็จะเริ่มจำได้แล้วครับว่าอ๋อตอนที่เราแตะสองครั้งด้านนี้เป็นอันนี้นะตอนที่เราแตะหนึ่งครั้งด้านนี้เป็นอันนี้นะอันเนี้ยถ้าใครที่ซื้อหูฟังตัวนี้ไปเนี่ยลองเล่นดูครับในเรื่องของการตั้งค่าตัวของ Touch Control ในหูฟังตัวนี้ดูครับทีนี้มาถึงเรื่องเสียงของไมโครโฟนในหูฟัง Momentum True Wireless รุ่นที่สามตัวนี้นะครับว่าเป็นยังไงเนี่ยลองไปฟังกันดูครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้มาลองไมโครโฟนของตัวหูฟัง Sennheiser Momentum รุ่นที่สามให้ทุกคนได้เห็นนะครับว่าคุณภาพเสียงเวลาที่เราใช้หูฟังตัวนี้ในการพูดคุยเนี่ย เสียงที่ได้จากตัวไมโครโฟนเนี่ยมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับตอนนี้เนี่ยตอนที่ทำ test ผมก็ยังไม่รู้นะว่าเป็นยังไงนะครับบรรยากาศก็คล้ายๆเดิมครับผมอยู่เนี่ยก็คือริมถนนนะครับมีรถวิ่งผ่านไป ไม่รู้ว่าตัวของหูฟังเนี่ยมีการกรองเสียง บล็อกเสียงตอนที่เราใช้คุยโทรศัพท์เนี่ยได้ดีแค่ไหนลองสังเกตกันดูนะครับตอนนี้เนี่ยบรรยากาศก็เป็นช่วงเย็นรถก็เยอะพอสมควรนะครับตรงนี้แล้วก็ลมลองสังเกตเรื่องเสียงลมว่ามีลมเข้าไปไหมนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ลมจะเป็นลมเอื่อยๆจางๆแต่ผมรู้สึกได้ถึงลมแบบมันจะแบบไม่ได้แบบเอื่อยมากจนแบบเราไม่รู้สึกนะตรงนี้มีความรู้สึกถึงลมอยู่บ้างเหมือนกันนะครับตรงนี้ลองสังเกตที่ตัวของใบไม้ต้นไม้ดูนะครับมันจะมีความไหวๆอยู่ ลองดูนะครับว่าคุณภาพเสียงที่ได้จากตัวไมโครโฟนของหูฟังตัวนี้เป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เรื่องเสียงไมโครโฟนก็อย่างที่ทุกคนได้ยินกันไปนะครับสำหรับผมเองที่เป็นคนทำทดสอบหูฟังตัวนี้เนี่ยก็คือเออตัวเสียงของเราเนี่ยยังโอเคอยู่ยังได้ยินชัดเจนไม่ได้ขาดไปไหนนะครับแล้วก็เออตัวหูฟังเนี่ยมันจะไม่ได้กรองเสียงบรรยากาศรอบๆเนี่ยออกไปได้แบบโอ้โหกริบสนิทซะทีเดียวนะครับยังเหลือเสียงบรรยากาศเนี่ยอย่างที่ทุกคนได้ยินได้เห็นกันเนี่ยก็คือเสียงรถอะไรพวกนี้อ่าเราเห็นแล้วล่ะว่ารถวิ่งมาแต่คือมันจะไม่ได้กรองออกไปทั้งหมดยังเหลือเสียงรถเนี่ยจางๆอยู่บ้างนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ตัวของไมโครโฟนในตัวหูฟัง Momentum True Wireless รุ่นที่สามทำได้นะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่ผมสังเกตไปด้วยตอนที่ผมทำทดสอบหูฟังตัวนี้เนี่ยก็จะมีในเรื่องของสัญญาณนะครับว่าสัญญาณบลูทูธตอนที่เราเชื่อมต่อตัวของ iPhone เข้ากับตัวของหูฟังเนี่ยเวลาที่อยู่ในย่านพลุกพล่านมากๆอย่างที่ผมไปลองที่สยามเนี่ยเฮ้ยสัญญาณมันนิ่งโอเคไหมก็พบว่าสัญญาณเนี่ยนิ่งดีนะครับไม่ได้มีจังหวะที่ผมรู้สึกว่าสัญญาณขาดหายอะไรตอนที่ใช้ฟังเพลงในย่านที่แบบโหคนพลุกพล่านขนาดนั้นนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือลองสังเกตดูนะครับว่าแบบเรื่อง ตอนที่เราใช้หูฟังตัวเนี้ยดูหนังเนี่ยตอนที่ดูหนังใน Netflix เนี่ยเสียงกับปากมัน sync ตรงกันไหมมันมี delay ไหมก็พบว่าเสียงกับปากเนี่ย sync กันโอเคไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับอันนี้เสียงปกตินะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนี่ยตามสเปคเนี่ยอันนี้อาจจะผมไม่ได้ลองโดยตรงนะครับแต่คือตามสเปคเนี่ยตัวหูฟังตัวนี้จะมีเรื่องของการกันน้ำกันเหงื่อในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ด้วยใครที่เป็นสายออกกำลังกายเนี่ยอันนี้ลองพิจารณากันดูว่าในระดับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ กับการออกกำลังกายของเราเนี่ยอันนี้เหมาะสมหรือเปล่านะครับโดยรวมนะครับสำหรับตัวของ Momentum True Wireless รุ่นที่สามนะครับผมชอบใน character ของเรื่องเสียงครับที่เป็นโทนหนาๆนุ่มๆอย่างที่ผมชอบนะครับเรื่องเสียงกับตัวของหูฟัง Sennheiser เนี่ยผมคิดว่าเป็นหนึ่งในหูฟังที่รักษาเส้นมาตรฐานของคุณภาพเสียงเวลาที่เราใช้ฟังเพลงเนี่ยได้ดีมาตลอดเนี่ยในระยะเวลาที่ผมรู้จักตัว Sennheiser เนี่ยมาตั้งแต่สัก สิบห้า ปีก่อนนะครับที่ทำ test ทำทดสอบรีวิวแล้วก็เขียนลงอยู่ในเว็บจนปัจจุบันเนี่ยมันผ่านมาสิบกว่าปีแล้วเนี่ยโอ้โหเส้นมาตรฐานของ Sennheiser เนี่ยก็เรียกว่าคงเส้นคงวามากยี่ห้อหนึ่งเลยนะครับส่วนเรื่องอื่นๆที่ผมชอบในหูฟังตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเรื่องของการตัดเสียงรบกวนภายนอกหรือตัว เอ เอ็น ซี นะครับเราเห็นพัฒนาการครับเพราะว่าได้ใช้ได้ test อยู่บ้างนะครับเกี่ยวกับตัวหูฟัง Sennheiser เนี่ยออพอเทียบกับรุ่นที่ผ่านๆมาที่เราเคยใช้เคยทดสอบเนี่ยเราจะรู้สึกได้เลยว่าตัวของ เอ เอ็น ซี ในตัวของ Momentum True Wireless รุ่นที่สามเนี่ยทำได้ดีขึ้นมากครับทาง Sennheiser เนี่ยเขาก็น่าจะมีการปรับปรุงเนี่ยให้มันดีขึ้นเรื่อยๆแหละพอมาเป็นรุ่นเนี้ยเห็นชัดเจนนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมชอบเนี่ยคือมันทำหน้าที่ตามคำสั่งที่เราอยากได้ชัดเจนมากนะครับก็คือเราอยากได้แค่ตัดเสียงลมให้เหลือเสียงอื่นจางๆเนี่ยมันก็สามารถทำได้อย่างนั้นเลยนะครับแล้วก็ถ้าเราปรับไปในระดับสูงสุดเนี่ยมันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีมากครับมันให้ความเงียบที่ทำได้สนิทดีทีเดียวครับส่วนอื่นๆที่ผมว่ารู้สึกกลางๆนะครับในความคิดผมจากที่ผมได้ใช้เนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของการใช้คุยโทรศัพท์ครับที่อย่างที่ทำให้ดูไปเนี่ยก็คือเรายังได้ยินเสียงพูดเราโอเคเพียงแต่ว่าเสียงอื่นๆเนี่ยมันจะไม่ได้ถูกกรองออกไปซะจนหมดซะทีเดียวนะครับอย่างที่ทุกคนได้เห็นกันนะครับสำหรับคนที่สนใจหูฟัง Sennheiser Momentum True Wireless รุ่นที่สามนะครับตอนนี้มีวางจำหน่ายแล้วนะครับสามารถเข้าไปคลิกซื้อได้ที่ Sennheiser Web Shop และที่ร้าน Munkong Gadget นะครับสำหรับผมตอนนี้ขอลาไปก่อนครับพบกันใหม่ในตอนต่อไปครับสวัสดีครับ